สายค้าขายยานะครับ Trader Medicine แม่ค้าขายยา <laughs> อ๋อเลเวล 4 ด้านภาษาละติน เลเวล 3 ภาษาสเปนดูประวัติน้องสักเล็กน้อยก็มาจากเกม The War of Genesis ตัวละคร <laughs> เป็นชาวแอนทีเลียผู้ซึ่ง ได้ถูกภัยพิบัติพัดพามาเมื่อเกิด ภัยธรรมชาติเกาะสโตมนะครับ แล้วก็ ด้วยความเป็น สาวหัวขโมย <laughs> มีความสดใสเป็นนิสัยส่วนตัว แล้วก็ จะเอา แน่นอนว่าต้องเอาประโยชน์ของเธอเป็นหลัก <laughs> แล้วก็ มีความเสน่หาสนใจกับ เจ้าชายราชิตจะเป็นตัวละค